โอ้ย สะออนดิ ก็อยากเด็ดเลย อ้วนเอ้ย ปลูกไว้เบิ่งซื่อๆนี่ ยังจะเอามากินจ้ะ นี่ เด็ดเอานี่ไปดิ โอ้ย อุ้ย ตะมุตะมิ มันยังอ่อนอยู่บ่เนี่ย อันนะ นี่ อันนี้พริกน้าหนวดด้วยนี่ ฝักนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย สะออนเด้ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เอาละหน่วยนี้ เบิ่งต้นนี้ โอ้ยปลอดสาร ปลอดสารขนาดต้นนี้ <laughs> ใบเหลืองจ้ะ ปลอดสารอาหารนะครับ เอาหน่วยเดียวพอต้นนี้ ปอดต้นนี้ โอ้ยจุ่มลงไปอยู่ในนั้นเลย พอแล้วบ่นี่ พอแล้วบ่อ้วน กินหลายเถอะอ้วน เอา หน่อยน้อยหน่อยใหญ่ก็เก็บให้เบิด โอ้ย หัวยังไงน่ะ <laughs> เบิ่งนั่งหัว โอ้ยลูกพ่อเลย อ่อนๆนี่ เอาไปเอาไปนั่นน่ะนะ เอาไปหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็เสียบไม้ปิ้งบาร์บีคิวเนาะ แซ่บเลยเอาเดี๋ยวอีกต้นนี้นี่สักหน่อยหนึ่ง อ้วนมันจะกินบ่อิ่ม นะฮะ เราปลูกไว้ กินได้พวกเนี้ย มันไม่ได้ปลูกยากนะครับ พอแล้วเนาะ ได้แล้ว ไป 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 ได้พริกหยวกมาแล้วล้างก่อนนะครับ ล้างตอน ตอนนี้เราก็ไม่ต้องล้างนี่เดี๋ยวนะ อ่าร้อย เอา ยังเป็นอยู่นี่มันกระโดด หั่น ว้าวดูดิโอ้ยมีเมล็ดเลยอ่ะ เป็นตะกินแท้พริกหยวกเขานี่ สิพออ้วนกินอยู่ ไม่พอ มันยังบอกแก่มันได้อ้วนนึง นี่สามีกำลังดีนี่ พี่หยกนี่กับเม็ดกับบ่ได้เอามาให้เขามาปลูกเลยเนาะ กรอบมากเลยนะดูดิ ไม่เหมือนเราไปซื้อเวลาเราไปซื้อบางทีมันยังมันไม่สดแล้วนะเพราะว่ามันผ่านไปหลายวันเนาะ โอเค พริกหยวกเรียบร้อย พักไปก่อน อันนี้ต้นหอมผักชีที่เราไปเก็บมานะครับ ต้นหอมผักชีของเรานั่นแหละ ตาแซ่บแท้ ได้ดอกหอมด้วย ปึ๊บ ใส่ต้นหอมผักชีได้หอมหอม เรียบร้อยอันนี้หมู เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะทีนี้เราจะทำการผัด กระเทียมก่อนนะครับ พอเราผัดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะหลุดออกมาหมดเลย กระเทียมเริ่มหอมแล้วนะครับ ทีนี้ใส่หมูลงไป ว้าว ผัดหมูให้สุกหน่อยนะฮะอย่าใส่น้ำมันเยอะนะครับเพราะว่า หมูเนี่ยมันเป็นหมูมันเหลือสองชั้นแล้วฮะอีกชั้นหนึ่งไม่รู้มันหายไปไหน เนื่องจากว่าหมูเนี่ยมันเป็นหมูที่ ไขมันเยอะนะเราต้องผัดให้มันเป็นอย่างนี้เลย นี่ ผัดให้เหมือนกับกากหมูเลยนะฮะ พอเราผัดเป็นกากหมูเสร็จปุ๊บได้แล้ว ใส่ลงไป ใส่ปุ๊บเนี่ยก็ อย่าเพิ่งผัดก่อน น้ำมันหอย รสดีหน่อยนึง เอาละน้ำตาลอย่าใส่หลายเดี๋ยวหวานเลี่ยน ซีอิ๊วขาวสามหยด ดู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  บางคนเนี่ยเขาจะไม่ใส่ต้นหอมผักชีนะครับเพราะว่ามันจะทำให้รสชาติ ของพริกหยวกเนี่ยหายไป แต่ว่าอ้วนชอบกินใช่ป่ะผักชีต้นหอม
กินค่ะผักปลูกเองอร่อย
ยุบ ยุบ ยุบว้าว โอเคแล้วครับ เสร็จปุ๊บ อืม ปิดแก๊สเลยฮะ
พี่กิตเอาจานมาลูก
เอาจานมาครับจาน
พี่กิตเอาจานมาแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับผม นี่เราก็จะเสิร์ฟใส่จาน โอเค